จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ร่างกายมาจากผานกู่แล้ว แล้วสิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดมาจากอะไรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องหนี่วาเจ้าเหรินหรือพระแม่หนี่วาสร้างมนุษย์ค่ะ โดยตำนานนะคะ เรื่องนี้เป็นการสร้างมนุษย์โดยพระแม่หนี่วาค่ะ พระแม่หนี่วาเป็นเทพที่คนจีนนับถือเป็นเทพีผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งบนโลก คนจีนนะคะเชื่อว่าตัวเองเกิดมาจากพระแม่หนี่วาค่ะ พระแม่หนี่วามีสัญลักษณ์คือหางที่เป็นมังกร วันหนึ่งนะคะ พระแม่หนี่วาเหงามาก จึงเสด็จลงมาบนโลกมนุษย์ที่มีบรรยากาศสวยงาม แต่พระแม่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความเงียบเหงาค่ะ ซึ่งโลกที่พระแม่ลงมานะคะ ก็คือโลกมนุษย์ของเรานั่นเองค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีสิ่งมีชีวิตเกิดมาเลย พระแม่เลยหยิบดินเหนียวขึ้นมาปั้นเล่น โดยที่วันแรกนะคะ ปั้นเป็นไก่ วันที่สองปั้นเป็นสุนัข วันที่สามปั้นเป็นแกะ วันที่สี่ปั้นเป็นหนู วันที่ห้าปั้นเป็นวัว วันที่หกปั้นเป็นม้า และวันที่7นะคะ พระแม่หนีวาได้ปั้นเป็นมนุษย์ทั้งหญิงและชายกลุ่มหนึ่งขึ้นมาพร้อมกัน ทั้งยังประทานลมหายใจให้ นอกจากนี้นะคะยังเอาเมล็ดทรายมาติดเป็นตา เขียนปากให้และเจาะรูหูให้ พระแม่หนีวานะคะ เห็นว่ากว่าตัวเองจะปั้นเสร็จแต่ละคนใช้เวลานานมาก เลยใช้เส้นด้ายจุ่มดินเหนียวเพราะขาดความประณีต เลยทำให้มนุษย์ที่เกิดมานะคะ มีความพิการหน้าตาไม่ดี เมื่อมนุษย์ได้เกิดมาบนโลกแล้ว พระแม่หนีวาก็สอนให้มนุษย์นะคะ สืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไป ตามการจับคู่เพศชายและเพศหญิง และสอนให้เลี้ยงดูและผิดชอบชีวิตของรุ่นใหม่ๆอีกด้วย และนี่คือจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ คนจีนเลยยกให้พระแม่หนีวาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด พระแม่หนีวานะคะไม่ได้มีเรื่องแค่หนีวาเจ้าเหรินแต่ยังมีหนีวาปู่เทียน หนีวาปู่เทียนนะคะ เป็นเรื่องพระแม่หนีวาซ่อมฟ้าค่ะ หลังจากพระแม่หนีวานะคะ สร้างมนุษย์เสร็จแล้ว มนุษย์นะคะก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผู้ใหญ่ล่าสัตว์ หุงหาอาหาร ส่วนเด็กๆก็วิ่งเล่นเติบโตมีชีวิตต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่งท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆดำมืดครึ้ม เกิดฟ้าร้อง เกิดฟ้าผ่า เสาที่เคยค้ำโลกไว้กลับล้มลงมาอย่างไม่คาดฝันทำให้แผ่นดินทั้งเก้าแตกแยกออกจากกัน ไฟอันโหดร้ายลุกโชนอย่างไร้หนทางดับ น้ำไหลท่วมเกิดอุทกภัยร้ายแรง อุกกาบาตนับไม่ถ้วนตกลงมายันพื้นโลก ป่าไม้ถูกทำลายอย่างมิอาจจะประเมินได้ น้ำท่วมพัดพามนุษย์จำนวนมาก ผู้คนพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด วุ่นวายไปทั่วทุกหนแห่ง สัตว์ดุร้าย งูพิษต่างๆ ถือโอกาสออกมาทำร้ายผู้คน และยังมีปีศาจตัวหนึ่งออกมาด้วยค่ะ ซึ่งได้เกิดเป็นวันสำคัญขึ้นตอนปีศาจตัวนั้นออกมา แต่อันเนี้ยเราจะขออุบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นของใน EP หน้าค่ะ พระแม่หนีวานะคะ มองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยความเศร้าโศกใจ เพราะทนมองมนุษย์ที่เป็นลูกหลานของตัวเองแล้วเคราะห์กรรมเช่นนั้นไม่ได้ จึงเตรียมที่จะช่วยซ่อมรอยรั่วบนท้องฟ้า โดยการใช้หินห้าสีมาหลอมกัน และนำไปอุดรอยรั่วแต่ละรอยบนฟ้าค่ะทำให้โลกนะคะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคะกับการเกิดมนุษย์ของคนจีน เรื่องเล่าของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ เราจะมีเรื่องเล่าน่าตื่นเต้นและสนุกในตำนานประเทศจีนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก แต่น่าเสียดายจังเลยค่ะ เวลาของเราหมดแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ใจเจียน